<c oughs> บัดนี้วันที่10กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568 เป็นวันที่39ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ผลิตสิทธางกูลขอถวายเสียงสวดสารย,ายิยพัสสรพระประิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้ไมีสมาธิจดจ่อในขบพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน สมัหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมัตาจักกวารสุอัตตราชัชนตุเทวตาสทธรรมังโมนิราชาสัสุนันตุสักขโมขทังสักเเคกาเมจารปเปกิริศิขาอรัตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเถจะคาามีจรุวนคาะหันิเคหาวัตุมหิเขตเต ปุม,มาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขาคันธัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวัจนะสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวรรการอัยัมพัทันตาธรรมะสวรรการอัยัมพัทันตาธรรมะสวรรการอัยัมพัทันตาสองบทบูชาพระธนาตไต อิมินาสการนะพุทธังอภิปูเัยามาอิมินาสการนะธรรมังอภิปูชัยากามาอิมินาสการนะสังขังอภิปูชัยาามาสามบทกราบพระราตรีอรหังสมาสมุทโธพระกวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระกวตาธรรมโมธรรมังนามสซามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกกะซังโฆสังฆัง,งนะมามิสี่บทสวดนามการะสิทธิคาถานะโมต,าาตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัาสสะนะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตตะห้าบทสวดไตรสรณคมันปารธา พุทธังสารนังคัจฉามีธรรมังสารนังคัจฉามีสร้างขังสารนังคัจฉามีทุติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามีทุติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามีทุติยามปีสร้างขังสารนังคัจฉามีตติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามีตติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามีตติยามปีสร้างขังสารนังคัจฉามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเเนะโสติเมหตุสัพพะทานาถิเมสรณังอัญญังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเเนะโสติเมหตุสัพพะทานาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเเนะโสติเมหตุสัพพะทาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตรโลกุริสทธรรมมาสาระทีสัทธาเทวมนุสซาังพุทโธภะคะวาตีแปดธรรมานุสติสวะฆาโตภะคะวะตาธรรมโอสันติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเก้าสังขานุสติ สุปฏ so, ya ah ิปันโนภะคะวัตโตสาบกสังโฆอุตุปฏิปันโนภะคะวัตโตสาบกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวัตโตสาบกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัตโตสาบกสังโฆเจติยังจตาริปุลิสยุขานิอัตถุลิสปพุคาราเอสาะภะคะวัตโตสาบกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักจิเนโยอัญชลีการิเนโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสะติสิบบัตนะสูตร ยานีธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคสเพวภูตาสุมาณาพระวันตัโทปิสกะจะสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมธาสเพเมตังกะโรธมนุสิยาปชายาทิวาจรโตจารันติเยพริงตสมาหินิระคธาอปามัตตายังกินทิวิตังอิทวาหูรังวาสเคสุวายังรัตานังปานีตัง นาโนสามังอาทิตัทาัคเตนะอิธรรมปีพุทเทรตนงปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุข้ายังวิราคังอมตังปณีตังยถาชกขาสัพยมุนีสมาหิตตนาเตมะธรรมเมนสมาธิกินติอิธรรมปิธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหตุ ยมพุทธเศทวปริวันณีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหูสมาธินาเตนะสมุนวิชชติทำปีทมเมรตนังปัตณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติหูตุเยปุคาราอัฏฐะสตังปัสสะธาจตาริเอตานิยุขานิหุติเตทะกิณีอสุขตาสาสวกาเอเตโส อินานิมหับพลานีอิธัมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหูตุเยสุปายุตตามนัสสะทันให้นะนิกามิโนโคตัมัสสะสะนามหิเตปฏิปตาอามะตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติมพุนชะมานาอิธัมปิสังเคระตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหูตุ ยาทินทัคีโรปทวิงสิโตสิยาจตุพีวาเตพีอสักกัมพีโยตทูปะมังสปุริสังวัฒามิโยอริยสัจจานิเวจปัสติตัมปสังเรตังปะนีตังเอเตนสัจเจนสุวติหูตเยอริยสัจจานิวิวะยันติคัมพีราปัญนสุเทสิตานิยินจาปิเทฮอนติปุสปะมาตานเตภวอัามะมาทยันติ อิธรรมปิสังเคระตานังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสาวะวะสะทัสสนะสัมปทายาตยสุธรรมะชหิตาภวันติสกายะติจีวิจิกิจีตัมจะศีระภตังวาปิยะทัติกินจิจาตุหาปะเยหิจะวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภพโภกาตุอิธัรมปิสังเคระตานังปะนิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติห่ตักินจ่าปีสวกรรมังกโรติปาบตังกาเยนะวาจายุธาเจตัสวาอภะโภโสตสัตปฏิจ่าทายาอภะปะติทิฏฐะปะทัสสาวุตตายทำปีสังเคระตังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติห่ตัวานาปะคุมเพยทาปุสิตะเกกิมหานามาเสปะธรรมะเสมิงกิมเหตตาทูปะมัง ธัมมวรังอเทสยินิพพานะขามิงปะระมาหังภิตายะเอตังภิพุทธเถระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวาโรวรัญญุวะระโถอระหะโรอนุตโตธัมมวรังอเทสยิเอตังภิพุทธเถระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุคีณปุรานังนวะนัทธิสามภังวีราตจิตายะติเกภวะสมิงเตคีณพิชา วิรุลนิชันธานิพันติทีรายาทายามปาตีปุธัมปิสังเเคระตระหนักนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติห้อตัวยานิธาปุตานิสมาฆตานิุมมานิวายานิวายันตาริเคตธาฆตังเทวมโนสปูชิตังพุทธังนามัสสัมาสวัติห้อตัว ยานิท้าปุตตานิสสะมาฆตานิปุหมานิวายานิวะอันตาริเคตัทธะตางเทวมนุสสะปุทิตังธรรมังนามาสามาสวัติโหตุยานิท้าปุตตานิสสะมาฆตานิปุหมานิวายานิวะอันตาริเคตัทธะตังเทวมนุสสะปุทิตังสังฆังนามาสามาสวัติโห้วตสิบเอ็ดอาตานาติยาปริตปุตย่อ สัพพะโรฆาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสภิติโยวิวัตันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตปวัดวันตรายยสุขิติขายุโกภาวะอภิวาทนสิริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสิบสองอาทิตตปริยายสกษุ เอวเมสุตังเอคังสำมยังพักว่าขย่ายังวิหาดที่ขยาสีเสซศติงพีกุศาเสนะตัตระโคภะพว่าพีกุอามันเตศิัพพังพิกเวอาทิตังกินจากพีกเวสศพังอาทิตังจักคุ้งพีกเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขูวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมปัสโสอาทิ่โตยังพิดังจักขุสัมปัสปัสสะยะ จักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัจฉิเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเคนะอาทิตังอาทิตังราคกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชราเมรานนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหีทุมนาเสหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏามิ โซตังอาธิตังสัทธาอาทิตังโสตวิญญาณ์นอาทิตังโสตัสัมปัสโสอาทิตอยามปิทังโสตัสัมปัสสปัจจยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโตสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชารามะนเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิโอปายาเสหิอาทิตังติวธรามิ ขานังอาทิตังขันธาอาทิตามงขานวิญญาณังอาทิตตังขานสัมปัสสะอาทิตตอยมปิทังขานสัมผัสสปัจจะยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาะทุขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคกินาโตสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชราหมาะเนนะสกเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะธามิ ชีวห้าอาทิตตาราซาอาทิตยาชีวห้าวิญญาณังอาทิตตังชีวห้าสัมปะโซอาทิตโตยัำปินังชีวห้าสัมปะสปัจจยาอุปัจจตีเวท้ายตังสุขังวาทุกขังว่าถูกกรรมสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลาบารานีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิทุมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิ กาโยอาทิตโตปุถภาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทางกายสัมผัสปัจจยาอุปัจติเวทายตังสุขังวะโทขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชะรามะระเนนัโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตุมนาเสหิอุปายาเสหิ อาธิตันติวัฏามิมะโนอาธิตโตธรรมาอาธิตามโนวิญญาณังอาธิตังมโนสัมผัสโซอาทิตตยังปิทางมโนสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทูกขังวาอทุกรรมสุขังวาตามปีอาธิตังเกนะอาธิตังอาธิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาธิตังชาติยา ชารามะรณีนันโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเซหิอุปายาเซหิอาทิตติวัฏฐมิเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวะโขจักุสมิงปีนิพินทัตเตโลเปสุเบนิพินทัตเตจักกวิญญาณิปีนิพินทัตเตจักกุสัมผ ant ัสเซปีนิพินทัตเตยังบิดทางกับกุสัมผัสสัปสยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุขั้งวาอะทุกรรมสุข <playoffs> ังวาตัดสมิงปีนิพินทัตเต โสตัสัมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเซปีนิพินทติยำปิดทางโสตสัมผัสสัพพชยาอุปัจติเวทายตังสูข้างวาทุข้างวาอะุขมาสุข้างวาตัสมิงปีนิพินทติคานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณีปีนิพินทติคานาสัมผัสเซปีนิพินทติยำปิดทางคานาสัมผัสสัพพชยาอุปัจติ เวทายิ่ตังสุขั้างวาทถุข้างวาอัตุขมาสุขั้างวารตสมิงปีนิพินทัติชิวห้ายาปีนิพินทติระเสสปีนิพินทติชิวห้าวิญญาณในปีนิพินทติชิวห้าสัมปัสเสสปีนิพินทัติยำปีทางชิวห้าสัมปัสสปัจจยาปัจจติเวทายี่ตังสุขั้างวาทถุข้างวาอัตุขมาสุขั้างวารตสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติปุถะเพสุปีนิพินทัติ กายวิญญาณในปีนิพินทติกายสัมผัสสปีนิพินทติยาปิทางกายสัมผัสสะปัจจยาอปัสตตเวทายังสูข้างวาทุข้างว่าอทุกรมมสุขั้างว่าตัสสมิงปีนิพินทติมนสมิงปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณในปีนิพินทติมโนสัมผัสสปีนิพินทติยาปิทางมโนสัมผัสสะปัจจยาอบัสเตเวทายังสูข้างว่าทุข้างว่าอุทุกรมมสุขั้างว่าตัสสมิงปีนิพินทติ นิพพินทางวิรัติวิราคาริมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานาโหติกินาสติบุตสิตังพัมหามาจริยังกาตังการันิยังนาปารังอิทัพตาญาติปัสกาณติติทามวจัภควาอัตตมนาเตปิคูภควะโตปาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปะณะเวยากันนาสมิงพัญญามาเนิตัสสภิคูสหัสสะอนุปัถหายาอาสเวหิจิตานิวิมโมติงสุติ สิบสามอนัตตลักษณะสุตตังเอวัเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาภาลานาสียังวิหารเตอิสิปตเเนมิคทาเยตตระโคภะคะวาปัญจวัคคีย์เยปิคุอามันมาเตเสรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะหิทังภิกขเวอาตาอภาวิสานายิทังรูปังอภาทายาสังวัตเตยาราเพทาะกะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโฮสิต ยาตสมาจะโคปิกะเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอาภาธาญาสังวัตตินาจาราปติรูปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโคสิตจเวทนานัตตาเวทนาจาริทังปิกะเวอัตตาอภวิสานะยิทังเวทนาอาภาธาญาสังวัตยานาเพธาตาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโคสิเจ ยาสมาจากโคผิกเวเวทนาลตาตัสมาเวทนาอภัสายาสังวัตติและจรปติเวทนายาเอวังมีเวทนาโหตัวเอวังมีเวทนามาโหเสติสัญญาลตาสัญญาต่หิทางปิกเวอตาอภวิสาระยิทางสัญญาอภัตายาสังวัตเตยะ ละเพธหาจากสัญญายาเอวังเมสัญญาหูตุเอวังเมสัญญามาหูสีตียัสสมาจารโคภิกเวสัญญาหนาตาตัสสมาสัญญาอาภาทายสังวัตติเนตระภติสัญญายาเอวังเมสัญญาหูตุเอวังเมสัญญามาหูสีตีสังขาราหนตาสังขาราจาริถังภิกเวอัตตาอภวิสังสุนาตยิถังสังขาราอาภาทายสังวเตยุงละเพธหาจัตสังขารสุ एवंगमे संखाराह तो एवमे संहारामा हेसुन्ते यस्मात् अजा क्वापिगवे संहाराना तत तत् समा संखारा आफाथय संवतनति राजलपते संखारेसो एवंगमे संखाराह होंतो एवमे संहारामा हेसुन्ति विज्ञानाना अनाता विज्ञा วิญญาณจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสสานิยิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวตยะลภิภาจะวิญญาเนเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมะโหสิติยะสมาจัคโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวตตินะจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังมะ วิญญาณังโหตัวเอวังเมวิญญาณังมาโหสิตตตังกิงมัญญาถิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอันนิจังพันเตยัมปนานิจังถูกข้างว่าตังสุขั้างวาติถูกข้างพันเตยัมปานานิจังถูกข้างวิปาลิณามะธรรมังกาลังนุตังสัมโนปสิโตงอตังมมะกิเโซหามัสมมเอโซเมอัตตาเตโนให้ตังพันเตตังกิงมัญญาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวาติอันนิจาวพันเตยัมปนานิจังถูกข้างวาตังสุขข้างวาติ ทุกขังพันธตยามปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังการังนุตังสัมโนปัสสิตตงเอตังมะมะเอโสหามาสเมเอโสเมอาตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาถาพิกาเวสัญญานิจาวานิจาวาเตนิจายพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังการังนุตังสัมโนปัสสิตตง เอตํมมํเอโสหัมมาสมิเอโสเมอัตถาทีโนเหตุังปันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิชฺชาวอนิจฺจาวเตนิชฺฌํปันเตยํปนานิชฺฌํทุกฺขวาทังวเททุกฺขํวาทังสุขํวาทิทุกฺขํปันเตยํปนานิชฺฌํทุกฺขํวิปารินามธรรมํกัลลนุตังสมณุปสิธุงเอตํมมํเอโสหัมมาสมิเอโสเมอัตถาทีโนเหตุังปันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญฺญาณํอนิจฺจํ วิญญาณังนิจังวาอนิจังวะติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปปัลินามะธยมังการังนุตังสัมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสมีเอโสมีอัตตาเตโนให้ตังพันเตตัสสะมาติหาภิกขเวยังกินเจรูปังอัติตานะคาตตาปัจจุปนังอัจจตังวาภะหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายันโุเรสันติเกวะ สัพพังรูปังเนตังมามะเนโซหามัสสมินาเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะธาภูตังสัมมาปัญญายะญาทัพธังยาการทิเวทนาทิตานะคตาปัจจุปันนาสัตตาวาปหิตทัตวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาในตังมามาในโซหามัสสมีนาเมโสตาติเอวะเมตังยะธาภูตังสัมมาปัญญายะญาทัพธัง ยะกาสิสัญญาอัติทานคตาปัจจุปนาชาตาวาปหิตาวาโอาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปัญิตาวายาโทเลสันติเกวัสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโซหามัตมีเนเมโซอัตาติเอวะเมตังยะธาปุตังสัมมาปัญญายะทัตถังเยเกจิสังฆาตอัติทานคตะปัจจุปนาชัตาวาปหิตาวาโอาลิกาวาสุขุมาวา อินาวาปนิตาวาเยตูเรสันติเกวัสัพเพสังฆาราเนตัมมะเนโซหามัสมีนาเมโซอัตตาติเอวะเมตังยัทธาปูตังสัมมาปัญญายัทธะพังยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุปนังอชาตังวาปหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวาเยตูเรสันติเกวัสัพพังวิญญาณังเนตังมมะเนโซหามัสมีนาเมโซอัตตาติเอวะเมตัง ยาธาภูตังสัมมปัญญายาธาตาพังเอวังปัสสังภิกเวสุตวาอริยสาวกโรูปสัมิงปีนิพินทติเวทนาญาปีนิพินทติสัญญาญาปีนิพินทติสังฆ่าเดสุปีนิพินทติปิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรสติวิราคาวิมุตตะติวิมุตตะสัมิงวิมุตตะมีติยานังโหติกีนาชาติบุสิตังปัมหมาจริยังกตังกาลานิยังนาปรังอิทัตตายาติปัสกาณติติ อิท่ามโวจ่าพระกวาอัตธมนาปัญจวัคคียาภิคู่พระกวาโตภาสิตังอภินันทงิมมสมินจาปานาอวยยาการนสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิคู่นังอนุปาฏฐายาสาวเวหิจิตานิวิมุติงสุติสัง